คือ body มันจะเป็นแบบ modern Tele style นะฮะ ไม่ใช่แฟลตนะครับ มันจะโค้งๆนิดนึงฮะ เป็น curve top นะครับ สีสวยแบบ Strawberry Milk นะฮะ เห็นเขาเขียนสเปคมาก็สีหวานแหววนะฮะ แต่ว่าเสียงมันนี่แบบโอ้โห เอาเรื่องเลยนะครับ สวัสดีครับหนึ่งวินัยนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ SAITO นะฮะ รุ่น S หกสองสอง TLC กันครับ สำหรับ SAITO รุ่นนี้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยคือ body มันจะเป็นแบบ modern Tele style นะฮะ ก็มาสอง humbucker เรียกได้ว่าชาวร็อกขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ body เป็น Alder นะฮะ สเปครู้สึกว่าเราสามารถจะเปลี่ยนได้ จะเลือกเป็น Ash ก็ได้นะครับ แบบ Lightweight Ash แบบเบาๆเลยอะไรนี้นะฮะ ตัว body อย่างที่เห็นมันเป็น Tele แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะ ไม่ใช่ flat นะครับ มันจะโค้งๆนิดนึงฮะ เป็น curve top นะครับ คอเป็น Maple นะฮะ fingerboard rosewood นะครับ fret ก็ยังคงเป็น Jescar แบบที่ SAITO ใช้เสมอๆนะครับ เอฟ ดับเบิลยู ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะฮะ inlay ด้านข้างเป็น Luminlay นะครับ เป็น inlay เรืองแสงเหมือนเดิมนะฮะ nut เป็นกราไฟต์ตัวนี้ก็ ยี่สิบสอง fret นะครับ ยังคงเป็น bolt on เหมือนเดิมนะครับสี่ notch plate แบบเสมอเข้าไป ในตัว body นะฮะ bridge ก็จะเป็น Gotoh นะฮะ ห้าหนึ่งศูนย์ ที นะครับ ตัวนี้ saddle ก็จะเป็นแบบบล็อกมานะฮะ เพื่อความร็อกหน่อยนะครับ ลูกบิดก็เป็น Gotoh เช่นเดียวกันแบบล็อกนะครับปิกอัพเป็นสอง humbucker นะฮะ ตัวหลังเป็น Seitone รุ่น Blow Up นะครับ ตัว neck ชื่อรุ่นว่า Slate A นะครับ ถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะ Slate A นะครับ ตัวนี้ selector สามทาง หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ โทนแบบ push push เหมือนเดิมนะครับ ตัดคอยของปิกอัพทั้ง สอง ตัวนะฮะ สเปคก็คงประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับ แม่ คือความพอมันเป็น humbucker นะครับ แต่ก็ยังมี punch มี attack มี sustain ที่ยอดเยี่ยมแบบ SAITO นะฮะ เนี่ย balance แต่ละสายดีมากเลยครับ เพลินครับเล่นเพลิน อ่ะมาลองตัดคอยกันก่อนเลยตัว neck นะฮะ balance ดีนะครับ มาลองผสมระหว่าง humbucker สองตัว แหมมันนิ่ง มาลองฟังแบบตัดคอยทั้งสองตัวผสมกันนะครับ มาที่ bridge แบบ humbucker mode นะครับ bridge แบบตัดคอย ฟังเสียงแตกกันต่อเลยครับ พันช์มันมาก ลองตัดคอตัวบริดจ์นะครับ ผสมนะครับ ผสมแบบ humbucker คู่ ผสมแบบตัดคอ อันนี้แบบ humbucker นะครับ ชัดทุกโน้ตนะ balance ระหว่างสายสายสูงกับสายต่ำเนี่ย นะครับก็สำหรับเจ้า SAITO ตัวนี้ก็อย่างที่ได้ยินแล้ว <laughs> นะฮะก็เป็น Tele modern Tele ที่สอง humbucker ที่แบบว่าโอ้โหเล่นมันโคตรมันนะครับสำหรับคนที่อยากได้กีตาร์ที่เป็น modern Tele สอง humbucker นะฮะแล้วก็ เล่นได้กว้างๆนิดนึงนะครับตัดคออย่างที่ได้ยินนะฮะเล่น heavy ได้ metal ได้แน่ๆนะบลูส์แจ๊สผมว่าได้หมดเลยนะครับก็เจ้าตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากอีกตัวหนึ่งสีสวยแบบ Strawberry Milk นะฮะเห็นเขาเขียนสเปคมาก็สีหวานแหววนะฮะแต่ว่าเสียงมันนี่แบบโอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับก็สำหรับ SAITO เหมือนเดิมครับไม่ต้องเชื่อผมเยอะมาทดลองเลยครับที่ iGuitar ยังสามารถที่จะ มีรุ่นอื่นหลายรุ่นแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสเปคถ้าเราต้องการจะออเดอร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งวินัยลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ